ช่างด้าน,นข้างเขาก็จะทํานะคะล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสําหรับของเกี่ยวลอกนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทําการยกค่ะการยกของเรานะคะเราจะยกโดยการใช้ลอกค่ะช่างด้าน,นข้างเขาก็จะทํานะคะ ล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสําหรับของเกี่ยวลอกนะคะแล้วก็ให้ให้ลอกนะคะนะคะเราก็จะยึดทั้งสี่มุมนะคะเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะทําตามนี้เลยคะ่ะว่าจะยกขึ้นไหมนะคะทําการยกแล้วค่ะยกแบบสบายๆเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะลอกนะคะ ทำที่ของนะคะของโซ่นะคะช่างก็จะทําการเช็คระบบนะคะว่าลอกเราสามารถใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ว่าลอกเราสามารถใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะค <Blues> ่ะเพื่อนๆ <Beast. S 2> เ,เคยเห็นไหมคะเพ,พ,พแทแทื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทำการเตรียมฐานนะคะฐานสำหรับให้ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทําการเตรียมฐานนะคะฐานสําหรับให้ ด้านล่างนะคะเราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึด ทางด้านข้างเขาก็จะทํานะคะล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสําหรับของเกี่ยวลอกนะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทําการยกนะคะมาลุ้นเลยนะคะสวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทําการยกค่ะการยกของเรานะคะเราจะยก้วยการใช้ลอกค่ะ ใช่ไหคะช่างก็จะทําการยึดนะคะจากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทําการเทสนะคะใช่ไหคะช่างก็จะทําการยึดนะคะจากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทําการเทสนะคะก็นําวิธีการยกลอกมาฝากเพื่อนๆนะคะอ่เมื่อเราเซ็ตระบบเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทําการยกนะคะมาลุ้นเลยนะคะด้านล่างนะคะเราก็จะทําฐานไว้สําหรับยึด พยุงยากมากนะคะขนาดของมันอาจจะเล็กแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะขาว่าจะยกขึ้นไหมนะคะทำการยกแล้วค่ะยกแบบสบายๆเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะว่าลอกเราสามารถ ใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะคะขาว่าจะยกขึ้นไหมนะคะทำการยกแล้วค่ะยกแบบสบายๆเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทำการยกค่ะการยกของเรานะคะเราจะยกด้ยการใช้ลอกค่ะ ค่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทําการเตรียมฐานนะคะฐานสําหรับให้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุนเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะมาลุ้นเลยนะคะช่างก็จะทําการยึดนะคะจากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทําการเทสนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ,ะระยงก็พามาดูนะคะไหนๆเราตัดแล้วแล้วก็ทำการยกกันเลยค่ะด้านล่างนะคะเราก็จะทำฐานไว้สำหรับยึดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะ มาลุ้นเลยนะ,ะให้ลอกนะ,ะนะคะนะคะเราก็จะยึดทั้งสี่มุมนะคะเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะทําตามนี้เลยปาของลอกนะคะก็ไม่ค่อยสวัสดีค่ะหลังจากเราตัดแล้วนะคะเราก็ต้องมาทําการยกค่ะการยกของเรานะคะเราจะยกด้ดยการใช้ลอกค่ะ ใช่ไหคะช่างก็จะทําการยึดนะคะจากนั้นก็มีเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทําการเทสนะคะถ่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้เราจะมาทําการเตรียมฐานนะคะ ฐานสาหรับให้ก็นําวิธีการยกลอกมาฝากเพื่อนๆนะคะอ่าเมื่อเราเซ็ตระบบเสร็จนะคะก็นําวิธีการยกลอกมาฝากเพื่อนๆนะคะอ่าเมื่อเราเซ็ตระบบเสร็จนะคะปากของลอกนะคะก็ไม่ค่อยยุ่งยากมากนะคะ ขนาดของมันอาจจะเล็กแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะช่างด้านข้างเขาก็จะทํานะคะล็อกนะคะตัวล็อกตัวเกี่ยวนะคะสำหรับของเกี่ยวลอกนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะเราก็จะทําฐานไว้สำหรับยึดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทําการยกนะคะ มาลุนเลยนะ,ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะมาลุ้นเลยนะ,ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการยกนะคะมาลุา้นเลยนะคะ 哎。Ah.